สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
จากกรณีที่ปรากฏภาพข่าวพลตำรวจเอกวิสนุปราสาททองโอสถอดีตจเรตำรวจแห่งชาติพร้อมนักธุรกิจไทยที่เป็นที่รู้จักในสังคมอาทินายวรภัคธัญญาวงศ์อดีตรัฐมนตรีช่วยคลังบนเพจผังผู้บริหาร BIC Bank ซึ่งเป็นธนาคารที่มีประเด็นข่าวถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายในกัมพูชาและยังมีนักข่าวทั้งไทยและต่างชาติเขียนบทความพาดพิงโยงไปถึงตำแหน่งของบิ๊กหินในบริษัทฟินันเซียไซรัสว่าไปรู้เห็นกับการอนุมัติให้นักลงทุนต่างชาติที่อ้างว่าเกี่ยวพันกับอาชญากรรมข้ามชาติเข้ามาร่วมซื้อหุ้นด้วยนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2568 พลตำรวจเอกวิสนุเปิดเผยว่าได้ติดตามข่าวที่พาดพิงตนด้วยความเข้าใจอารมณ์สังคมมาโดยตลอดทั้งที่ตนไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ BIC Bank เลย ที่ผ่านมาตนเพิ่งทราบเมื่อช่วงเดือนสิงหาคม 2568 จากสื่อโซเชียลมีเดียในไทยว่ามีการนำภาพตนกับนักธุรกิจไทยไปโชว์ภาพขึ้นในเพจ BIC หน้าเดียวกับแผงผู้บริหารโดยไม่ได้ระบุตำแหน่งใดๆทำให้สังคมเข้าใจว่าตนไปเกี่ยวข้องกับการบริหาร BIC กัมพูชา ทั้งๆที่ตนไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีส่วนได้เสียและรับประโยชน์ใดๆจากธนาคารดังกล่าวแต่อย่างใดซึ่งต่อมาทาง BIC ได้ลบภาพเพจดังกล่าวออกตนให้ฝ่ายกฎหมายตำหนิไปทาง BIC พร้อมขอทราบเหตุผลว่าเหตุใดจึงนำภาพตนไปใช้โฆษณาโดยพลการซึ่งขณะนี้ยังไม่รับคำตอบแต่อย่างใด เบื้องต้นเดาว่าอาจเป็นเพราะตนเคยรู้จักกับนายยิมเลียกประธาน BIC Bank ในฐานะที่เขาเป็นนักธุรกิจด้านธนาคารรุ่นใหม่เพียงเท่านั้นไม่ได้ไปรู้เบื้องลึกว่าเขาไปมีส่วนการฟอกเงินผิดกฎหมายแต่อย่างใด จึงอาจมีการนำชื่อตนที่เป็นที่รู้จักในแวดวงราชการและภาคธุรกิจเอาไปแอบอ้างเพื่อสร้างเครดิตให้กับ BIC กัมพูชาโดยตนไม่ทราบมาก่อนว่าเอาไปลงตั้งแต่เมื่อไหร่ขณะนี้ตนกำลังให้ฝ่ายกฎหมายติดตามว่าการแอบอ้างดังกล่าวมีการกล่าวอ้างอื่นใดที่เข้าข่ายทำให้เกิดความเสียหายตามกฎหมายไทยที่จะดำเนินคดีได้หรือไม่เพื่อที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีต่อไปและตนขอเรียกร้องให้มีการตรวจสอบ BIC อย่างเต็มที่รวมถึงผู้บริหารที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดอาชญากรรมไซเบอร์เพื่อพิสูจน์ให้สังคมได้ทราบความจริงต่อไป ส่วนนายยิมเลียกและธุรกิจของเขารวมถึงหลายๆคนที่เกี่ยวข้องและถูกสังคมพาดพิงหากผิดตามกฎหมายที่ทางการไทยจะดำเนินคดีเขาได้ก็เห็นชอบที่จะต้องเร่งแจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายใครผิดว่ากันไปตามข้อเท็จจริงสังคมที่รับชมอยู่จะได้ไม่ต้องคาดเดาและตัดสินเพียงข้อมูลที่ได้ยินฟังกันมา ส่วนกรณีมี commentator และนักข่าวบางสำนักทั้งไทยและต่างชาตินำเรื่องของตนไปขยายความลุกลามถึงฟินันเซียไซรัส หรือชื่อเดิมบริษัทหลักทรัพย์ไซรัสจำกัดซึ่งตนเป็นเพียงกรรมการตรวจสอบตั้งแต่ปี 2549 เขียนอ้างลอยๆว่าตนเป็นคนอนุมัติให้นักลงทุนต่างชาติที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมไซเบอร์นั้น ตนตั้งข้อสังเกตว่าผู้เขียนเจตนาให้ร้ายตนเกิดความเสื่อมเสียโดยไม่ดูข้อเท็จจริงว่าตนไม่ใช่ผู้บริหารระดับที่จะมีอำนาจสั่งอะไรได้แต่คงเนื่องจากตนเป็นอดีตตำรวจและมีข่าวพาดพิงเกี่ยวกับ BIC จึงถือโอกาสเอามาสร้างจินตนาการโยงให้เกิดขึ้นคอนเทนต์ขายยอดวิวให้ข่าวเชิงลบหารายได้โดยไม่สนว่าความจริงคืออะไรใครจะเสียหายบ้าง นอกจากนั้นผู้เขียนยังขาดความเข้าใจว่าการที่นักลงทุนใดๆจะเข้ามาลงทุนก็มีฝ่ายจัดการที่เกี่ยวข้องเขาพิจารณากันเองไม่เกี่ยวกับกรรมการตรวจสอบซึ่งประเด็นนี้มีกำหนดอำนาจและหน้าที่ตามพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 2535 และกฎหมายที่เกี่ยวข้องเขียนไว้ชัดเจนคณะกรรมการตรวจสอบไม่ได้มีอำนาจและหน้าที่ในการตรวจสอบหรืออนุมัติการซื้อขายหุ้นของบริษัทแต่อย่างใด ส่วนนักลงทุนรายใดมีพฤติกรรมเบื้องหลังไปทำอะไรผิดกฎหมายที่ปิดบังไม่ได้แสดงต่อฝ่ายที่เขาคัดกรองอย่างไรเรื่องนี้เมื่อสังคมตั้งข้อสังเกตก็ต้องตรวจสอบกับผู้เกี่ยวข้องต่อไป ส่วนคนที่เคยไปเขียนข่าวให้ร้ายตนทุกรายตนก็ต้องให้ฝ่ายกฎหมายฟ้องร้องดำเนินคดีเพื่อปกป้องสิทธิและชื่อเสียงของตนเองบ้างไม่เช่นนั้นก็พากันตั้งประเด็นให้ร้ายกันจนเกินขอบเขตไปเรื่อยไม่จบ ขอยืนยันว่าตนยินดีรับการตรวจสอบเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจโดยที่ผ่านมาตอนมีข่าวใหม่ๆก็ยังงงกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่เชื่อมั่นว่าตนไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรด้วยจึงไม่ได้มาตอบโต้อะไรแต่การนิ่งเฉยอาจทำให้สังคมเข้าใจผิดว่าเป็นการยอมรับตนจึงจำเป็นต้องออกมาชี้แจงเพื่อปกป้องตนเองเพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับตนเองบ้าง ขณะที่ฟินันเซียได้ออกคำชี้แจงข้อกล่าวหา โดยพลตำรวจเอกวิสนุปราสาททองโอสถระบุว่ากรณีพาดพิงเกี่ยวกับการซื้อขายหุ้นในบริษัทฟินันเซีย X จำกัดมหาชนหรือ FSX ในสื่อออนไลน์ ตามที่มีการเผยแพร่ข้อความผ่านสื่อออนไลน์เกี่ยวกับการซื้อขายหุ้นหรือหลักทรัพย์ของบริษัทฟินันเซีย X จำกัดมหาชน ซึ่งมีการกล่าวหาและพาดพิงโดยระบุข้อมูลในทำนองให้เกิดความเข้าใจต่อสาธารณชนในวงกว้างว่าข้าพเจ้าพลตำรวจเอกวิสนุปราสาททองโอสถในฐานะประธานกรรมการตรวจสอบของ FSX มีส่วนเกี่ยวข้องกับการอนุมัติให้มีการซื้อขายหุ้นหรือหลักทรัพย์ดังกล่าวนั้นข้าพเจ้าในฐานะประธานกรรมการตรวจสอบของ FSX ขอเรียนว่าข้อมูลที่ถูกเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ข้างต้นเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องและไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นและไม่มีมูลตามที่ถูกกล่าวหา เนื่องจากภายใต้ขอบอำนาจและหน้าที่ในฐานะกรรมการตรวจสอบตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วคณะกรรมการตรวจสอบไม่ได้มีอำนาจและหน้าที่ในการตรวจสอบหรืออนุมัติการซื้อขายหุ้นของบริษัทแต่อย่างใด ดังนั้นการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อออนไลน์ที่พาดพิงถึงการทำหน้าที่ของข้าพเจ้าในฐานะประธานการตรวจสอบของ FSX ในประการที่จะทำให้สาธารณชนเกิดความสับสนและเข้าใจผิดว่าข้าพเจ้ามีอำนาจและหน้าที่ในการตรวจสอบหรืออนุมัติการซื้อขายหุ้นของบริษัทนั้นจึงเป็นการเผยแพร่ข้อมูลข้อความหรือเนื้อหาอันเป็นเท็จและเป็นการจงใจที่บิดเบือนข้อเท็จจริงให้สาธารณชนเกิดความเข้าใจผิดโดยมีเจตนาไม่สุจริตและประสงค์ให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงของข้าพเจ้าเป็นอย่างมากซึ่งตลอดระยะเวลาที่ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่ในฐานะประธานกรรมการตรวจสอบของ FSX ที่ผ่านมาข้าพเจ้าขอยืนยันว่าได้ปฏิบัติหน้าที่ตามอำนาจหน้าที่โดยยึดหลักความสุจริตและบทบัญญัติตามกฎหมายตลอดมา ข้าพเจ้าจึงขอชี้แจงเพื่อให้ทราบข้อเท็จจริงที่ถูกต้องและข้าพเจ้าขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินการทางกฎหมายกับบุคคลกลุ่มบุคคลนิติบุคคลหรือหน่วยงานใดที่เผยแพร่และส่งต่อข้อมูลข้อความที่มีเนื้อหาอันเป็นเท็จหรือบิดเบือนไปจากความจริงที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดเพื่อปกป้องสิทธิและชื่อเสียงของข้าพเจ้าโดยชอบธรรมต่อไป